มีใครเคยตัดเม็ดยาโดยใช้คัตเตอร์หรือมีดบ้างไหมคะ รู้ไหมว่าการใช้ของพวกนี้ตัดเม็ดยาต่อการได้รับสนิม
เสี่ยง
กินสนิมจากมีดและคัตเตอร์ไปด้วย แถมยังตัดเม็ดยาไม่ได้สัดส่วนที่พอดี เสี่ยงต่อมีดบาดมืออีกต่างหาก จะดีกว่าไหม ถ้าเราจะมีที่ตัดเม็ดยาไว้ติดบ้าน ที่ตัดเม็ดยาตัวนี้เป็นที่ตัดเม็ดยา Allwell ชนิดเดียวกับที่โรงพยาบาลใช้กัน มีมาตรฐาน ขนาดเล็ก และพกพาสะดวก และยังมีช่องเก็บเม็ดยาที่มิดชิด ใบมีดเป็นสแตนเลส มีความคม ตัดเม็ดยาได้พอดีและแม่นยำ สะดวกและปลอดภัย มีดไม่บาดมือ ใครที่มีพ่อแม่คุณตาคุณยาย หรือแม้แต่ลูกน้อย ที่ต้องได้ทานยาแบบครึ่งเม็ด หรือทานแค่เสี้ยวเม็ด ก็ไม่ต้องกังวลใจเรื่องการตัดเม็ดยาอีกต่อไป ตอนนี้ราคาดีมากๆ อนาคตอาจจะมีการปรับราคา ต้องรีบซื้อก่อนที่บริษัทจะขึ้นราคานะคะ หากสนใจเราแปะพิกัดร้านไว้ที่ใต้คลิปแล้ว เป็นร้านที่ได้มาตรฐาน และขายเครื่องมือแพทย์โดยเฉพาะ ยาเป็นปัจจัยที่ 4 ในการดำรงชีวิต จะดีกว่ามากถ้าเราดูแลสุขภาพโดยไม่ต้องทานยานะคะ